สวัสดีค่ะทุกคนป้าอ้นจ้า ตอนนี้ลุงเอารถบ้านมาจอดรอแล้วนะจ้า เดี๋ยวเราไปดูรถบ้านด้วยกันดีกว่าเนาะจ้า อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็น first time เป็นครั้งแรกของป้าอ้นนะคะ ของป้าอ้นกับลุงเพียค่ะ ที่จะได้ขับรถบ้านเที่ยวกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเนาะจ้า นี่ค่ะ ก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะจ้าอ้าวลุง ลมพัด ชาดา โอ้โห โต๊ะทานข้าวค่ะทุกคน ตรงนี้คือที่คนขับ อืม ข้างบนนี้ใส่ของได้ใช่ไหมอะ ตะ Min skat må jeg lige åbne? อ้าวลุง โอ้ ฉันว่างค่ะ ลุงจะสตาร์ททำไมเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้นเห็นว่านี่มันคืออะไร Skat, hvad er det der?
Det er til at styre alt, hvad man er varmen og strømmen og vandet.
อ๋อ อืมอ๋ออืมอธิบายไม่ถูกเนอะ เขาอะไรเนี่ย ที่ <laughs> ไอ้ยแค่อีกฟอคลาพไทย แปลไม่ถูก อืม เขาเรียกว่าเนี่ย เป็น เป็นไอที่ควบคุมไฟฟ้า เออ ควบคุมไฟฟ้า ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำจ้า โอ้ยเนาะป้าอ้นคงเป็นล่ามไม่ได้ละค่ะ เป็นเตาอบจ้า แล้วก็นี่ค่ะ ตู้เย็น อืม ตู้เย็น เออ เปิดตรงไหน นี่ค่ะ เอาอันนี้ช่องฟริสค่ะ โอเค อืม <laughs> ป้าอ้นต้องหมุนกล้องไหมเนี่ย ไม่ต้องหมุนนะ มันเห็นอยู่ข้างหลัง <laughs> มันสะท้อน ข้างหลังเป็นอ่างล้างจาน <laughs> นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอ่า เป็นเตาแก๊ส เตาแก๊สหรือไฟฟ้า แล้วก็เป็นอ่างล้างจานนะจ้า <laughs> ค่ะ ถัดจากอ่างล้างจานเนาะจ้า ก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ เตียงนอน เตียงคู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆ อึ๊อึ๊ เข้าใกล้ว่าตรงนี้มันคือ ห้องน้ำค่ะทุกคน อืม เอออย่าบอกนะว่าอาบน้ำในนี้ได้ด้วย โอ้ยใช่ค่ะ เอามีห้องอาบน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ โอ้ยงั้นถ้าเราหาที่แบบว่าที่จอด camping place ที่จอดแคมปิ้งไม่ได้ก็อาบในนี้ได้อ้ายป้าอ้นชอบมากมีกระจก มีกระจกค่ะทุกคน <laughs> ป้าอ้น ป้าอ้นอยู่ได้แล้วนะคะ มีกระจก <laughs> ค่ะ ห้องน้ำค่ะ อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวป้าอ้นเปิดดูนิดนึง อู้ตู้เสื้อผ้า โหตู้ใหญ่อยู่นะป้าอ้นก็ยังตอนแรกก็ห่วงว่า จะเอาเสื้อผ้ามาขนาดไหนเนาะเพราะว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูหนาวเนาะจะแบบว่า เอ่อ แบบว่ามันไม่เหมือนไปเมืองไทยเนาะจะไปเมืองไทยแค่เรามีเสื้อเสื้อยืดกางเกงยีนหรือเสื้อยืดกางเกงสองชุดก็ได้แล้วเราก็ไปหาซื้อเอาที่เมืองไทยเนาะแต่ที่ Denmark ที่ Denmark ตอนนี้อากาศมันหนาวอะค่ะ แล้วก็ ชุดอะคืออยากบอกว่าหายากมากจ้า คือมันต้องเตรียมทั้งชุดกันหนาว แล้วก็เผื่อวันดีคืนดีเดี๋ยวอากาศมันร้อน พออากาศมันร้อนเราก็ต้องเตรียมไอ้ เสื้อแขนไอ้กางเกงขาสั้นอ่าเสื้อเชิ้ตไปอีกไอ้เสื้อเสื้อยืดไปอีกเนาะจ้ะโอ้ยป้าอ้นคือไม่ได้เป๊กบ่มั่งนี่ฮะพูดสั่นๆรัวๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกเขมรอยู่เรื่อยเด้อเด้อพี่น้องให้ป้าอ้นพูดเขมรไหมนะ <laughs> อันนี้ตู้อะไรเดี๋ยวเปิดดูนะ อืมตู้เสื้อผ้าอีกแล้ว <laughs> ค่ะทุกคนป้าอ้นเห็นทีต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ <laughs> งานรีวิวคงไม่ใช่งานของป้าอ้นนะจ๊ะป้าอ้นยังพูดเองยังฟังตัวเองไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ <laughs> ค่ะทุกคนป้าอ้นขอตัวลาทุกคนไปก่อนไปเก็บของก่อนนะคะ เอาของมาใส่รถนะจ๊ะค่ะป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ป้าอ้นขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย